วันนี้เป็นวันอะไรของผมเนี่ย เริ่มต้นด้วยนาฬิกาปลุกไม่ดัง ผมตื่นสายแทบแย่ วิ่งหน้าตั้งไปอาบน้ำ คว้าเสื้อเชิ้ตตัวเก่งมาใส่ กระดุมหลุด ต้องเสียเวลาเย็บอีก โอ้ย รีบลงมาหาอะไรกิน แม่บอกข้าวเช้าหมดแล้ว ให้กินขนมปังไปก่อน ผมรีบคว้าขนมปังปิ้ง ราดแยมสตรอเบอรี่ เท่านั้นแหละ แยมหกใส่เสื้อเชิ้ตตัวใหม่ เวรแล้วไง ผมสบถเบาๆ ต้องเปลี่ยนเสื้ออีกรอบ กว่าจะออกจากบ้านได้ก็สายไปเยอะแล้ว พอถึงป้ายรถเมล์ รถเมล์ที่รอคอยก็วิ่งผ่านหน้าไปต่อหน้าต่อตา ผมเลยต้องเรียกแท็กซี่ ไปครับ ผมบอกปลายทางแท็กซี่ วันนี้รถติดนะครับน้อง พี่คนขับบอก และใช่ครับ ติดโคตรโคตร สรุปวันนี้ผมไปทำงานสาย โดนเจ้านายดุ แถมตอนเย็นฝนตกหนักมาก เปียกมาหลอกมาแลก ใครเคยเจอวันแบบนี้บ้าง ยกมือขึ้นหน่อย ชีวิตมันก็แบบนี้แหละครับ มีขึ้นมีลง อย่าท้อแท้กันนะ พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้แน่นอน